เนี่ยเรามองปุ๊บเนี่ยไม่ถึงหก หกวินาทีแล้วเราเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยเราพอเรามองปุ๊บเขาขดนะฮะท่านนะเขาขดนะเขาขดเขายุบเหมือนลุงพุธนะฮะสมเด็จลุงพุธสองร้อยล้านเขายุบเหมือนกันนี่นี่นี่พิมพ์ลุงพุธนะแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขาเขาจานเหมือนกันหมดเลยนะครับท่านถ้ามีสังเกตดูนะฮะผมเคยเทียบให้ดูนะลุงพุธตรงนี้เขาจะเป็นกลมๆนะฮะเป็นหัวจิกนะฮะหัวจิกแล้วเขาเขายุบเหมือนกันครับลุงพุธเขายุบนะเขายุบเป็นแอ่งอย่างนี้นะฮะพระต้องยุบนะครับท่าน ลุงพุธก็ยุบปุ๊บแล้วก็ขึ้นนะฮะเขาขึ้นเสร็จก็ยุบอีกนะฮะ ยุบเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยเขาลัดหมดเลยนะฮะที่กว้างที่แคบครับท่าน นะที่กว้างสุดดูดูก็ขดครับท่านขดเขาเขาหดเหมือนสมเด็จลุงพุธสองร้อยล้านนะเขาหดเหมือนกันคุณดูแล้วเนี่ยนั่งก้นยุบเหมือนกันแล้วเขารัดนะฮะนั่งเอวยุบก้นยุบนะ นะแล้วยันมีหมดทั้งองค์ครับท่าน นะยันเต็มเลยแล้วคุณดูศิลปะอู่ทองนะอู่ทองก็จะโคลทรงท่านดูนะฮะโคลทรงนะฮะเนี่ยคุณดูโคลทรงนะฮะอู่ทองก็จะแบบ ยังไงอะแบบไม่ชะลูดไม่ชะลูด นะเขาเขาเขาล่ำล่ำแบบท้วมๆนะอู่ทองคุณดูอู่ทองเนี่ยฮะคุณดูทรงอู่ทองครับท่าน นะอู่ทองนะ เราเราทราบได้ไงว่าเป็นอู่ทองนะเราทราบได้ไงเราก็ต้องมาสงสัยกันคุณดูนะอู่ทองนะอู่ทองเนื้อเขาจะเหมือนน้ำตาลปี๊บนะฮะนี่โดนโคมไฟนะฮะคุณดูนะแล้วเขาจะ แบบ คนล่ำล่ำอ่ะคนล่ำล่ำนะคุณดู เราเราเราทราบเพราะอะไรเราทราบเพราะอย่างนี้ครับท่าน นะเราทราบเพราะยันจีนนะยันจีนนะยุครอสี่นะแล้วมีรอเรือขีดรอเรือเพราะเราหันมาเราจะรู้ว่าอ๋อพระ องค์นี้มีอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม รอปลายรอเรือตรงนี้เนี่ยเขามีแล้วแล้วเนี่ยไอ้ผงอันนี้นะครับเขาขดเป็นรางน้ำเลยคุณดูนะเหมือนเหรียญหลวงปู่ไข่นะขอบข้างเนี่ยเขาเป็นผงโลหะเขาจะขดนะคุณดูนะผงโลหะคุณดูนะเขาขดครับท่านขดจนขึ้นสันนะคุณดูนะเนี่ยคุณดูสันนะฮะ เนี่ยคุณดูสันนะฮะเนี่ยตรงตรงตรงเส้นเนี่ยเขาเป็นสันก็ขดเหมือนเหรียญหลวงปู่ไข่นะนะขอบข้างก็ขดขึ้นสันเลยฮะเขาเขาเป็นผงครับท่านนะเราเราเพื่อลูกหลานนะเราสร้างบุญให้ท่านแม่ สุมาลีผู้เจริญทั่วคุณดูรอเรือเนี่ยเราสร้างบุญให้ท่านแม่สุมาลีผู้เจริญทั่วนะฮะท่านพ่อสงวนผู้เจริญทั่วเนี่ยการให้เราเราให้สิ่งที่ถูกต้องนะ แล้วเราเราเนี่ยคุณดูเดี๋ยวเหมือนเหมือนรอเรือครึ่งครึ่งครึ่งรอเรือคุณเห็นไหม ท่านดูนะฮะ นะคุณดูนะ